เพลงคู่แพ้ที่กำลังโดง่งดังในขณะนี้ขับร้องโดยคุณนริศอารีแต่โดยรักององคลพวกเรามาลองฟังกันดูนะครับว่าจะลึกซึ้งขนาดไหนรัก์มงคลคนเดียวยุบนรัดจำได้ว่าเคยได้รับรางวัลปั้นดินเป็นดาวด้วยนี่ คนเดียวกันนั่นแหละครับน้ำปากกาเขาลูกศิษย์ครูเหรอไปซื้อปากกามาเป็นรางวัลเพิ่มอีกด้านหนึ่งปะเออปักเงินเหลือแล้วอย่าลืมมามาคืนนะจ้าครูต่อไป เป็นการประกาศรางวัลชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งได้แก่เพลงวาสิถีจำแรงแต่งโดยศักพิสิทธิ์พิจิตคูรุ้การแต่เรามีที่หนึ่งร่วมได้แก่เพลง กลางไพรสนแต่งโดยยุบบนบรัฐผมเองครับครู สีมือไม่ตกเลยนะขอบคุณครับครูหารกำแหงไม่พึ่งไม่ผ่านกู เขียนเองก็ไม่บอกสิ้นเปลืองปากกาไม่เข้าเรื่องฉันไม่ได้อนุญาตให้เด็กรับใช้ส่งงานเข้าประกวดคนอื่นเขาจะมองอยังไงที่ฉันให้รางวัลเด็กในบ้านตัวเองพี่แป๊กแม่ป่วยหนักตอนนี้ลุงดูแลอยู่แต่ค่าใช้จ่ายมากเหลือเกิน ที่จะรีบส่งเงินไปให้อดทนหน่อยนะน้องๆสุดที่รักของพี่แป๊กบาทเดียวบาทเดียวจ้าหนังสือพิมพ์ก็มีหนังสือเพลงก็มีนะจ๊ะหนังสือพิมพ์ไม่จ้าพี่สามร้อยนะขอบคุณครับพี่ yeah. เอร์แป๊กเอ้ยได้ปากกาอะไรวะเนะี่ยดูสวยดีอะนี่ เพลงที่ผมแต่งเองครับครูเออวางไว้เดี๋ยวครูดูให้แล้วนี่กับข้าวทำยังอ่ะหิวแล้วยังครับรีบไปเลยครับครูเอออยู่ให้ถึงสองปีเถอะปากมันร้ายจะตายมึงทํำกับข้าวอร่อยนี่หว่าไอ้แป๊กหลงกินกับข้าวเจือชื่อมานานไม่ได้เรื่องแม้ครูจะไม่ได้สอนผมก็ตาม แต่ทางใจครูได้สอนได้ช่วยผมแล้วหวังว่าจะมีโอกาสได้กลับไปกราบขอบคุณครูในเร็ววันรักรักพงษ์ใช่ครับลูกศิษย์ผมเองเห็นว่าไปทำกับครูสง่าทองทัดอย่างสาวพิสิทธ์เนี่ยไปได้ดีกับทางศุนท์ราพอร แล้วในแป๊กนี่ไปอยู่ไหนซะล nine, <the öst> ่ะแมกไม้บอกใบพลิ้วเรือนริ้วลมเร่ราเมื่อรักลอยลงมาแนบอุราสมดังไฟ ขอบคุณมากนะที่วันนี้มาเป็นเพื่อนไม่เป็นไรหรอกไปเจนครับขอบคุณค่ะเอาเพื่อนมาสิฉันไม่ไปแล้วฉันขออยู่แต่งเพลงดีกว่าพวกเธอไปกันเถอะคือเดี๋ยวฉันลืมนะ่ะจ้าพอคนเก่ง ทำลายเราปน,นสุดทนรเรียบเปรยโอ้โหเฮียท่านสมัยซะด้วนยนะครับโอ้เพลงกำลังดังนะครับโอ้ถ้าว่าเกิดเร็ววันนี้นาลิกไม่ได้กินหัวยูบงลักปากกายี่ห้ออะไรวะเนี่ย ภูมใจไม่จางที่จิตของเรามีเลวพายตามยังิยงยงเพลงมันเป็นดาวแต่ตัวมันยังเป็นดินอยู่เลยดวงใจทรงความมั่มันคงเป็ินจริงรัก ที่เตรียมเงินค่ายาแม่ไว้300ร้อกับเงินค่ากินของน้องๆอีกหนึ่งร้ยพอไหมพี่พี่แม่จากพวกเราไปแล้วพี่แม่มีอยู่แล้วพี่แม่มีอยู่กับพวกเราแล้วพี่ไม่เป็นไรนะน้องพี่ แม่ไม่ได้จากพวกเราไปไหนแม่จะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนเสมอต่อจากนี้ไปพี่จะดูแลพวกเธอเองไม่ต้องร้องนะ